สวัสดีครับต้นนี้ทุเรียนหมอนทองนะครับแล้วก็ปลูกนะครับด้วยวิธีที่ ใช้สารชีวภาพบวกกับจุลธาตุนะครับไม่มีการใช้ ปุ๋ยเคมีนะครับ ก็เป็นต้นที่ผมใช้ในการเรียนรู้นะครับทดสอบนะครับในการใช้ฮิวมัสปุ๋ยหมักจุลธาตุและก็น้ำหมักต่างๆนะครับเพื่อที่จะ บำรุงรวมถึงนะครับ สมุนไพรเกี่ยวกับการป้องกัน โรคแมลงเพลี้ยต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับปลูกเมื่อนะครับ วันที่ 29 นะครับเดือน 6 ปี 64 นะครับ ก็ ครบ1ปีกับ1เดือนนะครับ1ปีกับ1เดือน1เดือนนะครับ ทีนี้เรามาดูความเปลี่ยนแปลงนะครับคือปกติแล้วต้นอื่นๆนะครับก็จะไม่โตเท่าต้นนี้นะครับเนื่องจากต้นอื่นเนี่ยช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเขาโดนแมงพลัดนะครับในการกัดกินยอด ก็เสียหายนะครับ 80-90% กันเลยทีเดียวแต่ตอนนี้เริ่มฟื้นต้นนะครับก็เจริญเติบโตได้ดีแล้ว ก็จะมีต้นนี้ต้นเดียวนะครับที่แมลงพลัดไม่กินนะครับ เหตุผลนะครับมันจะอยู่ในส่วนของนะครับการปรุงดินเดี๋ยวผมก็จะสรุปอีกทีนะเดี๋ยวผมจะหาคำตอบที่ คิดว่าใกล้เคียงความจริงที่สุดมาสรุปแล้วก็แบ่งปันนะครับ เราสามารถที่จะให้พืชเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันนะครับต่อสู้กับโรคและแมลงนะครับโดยวิธีของเขาโดยวิธีธรรมชาติได้นะครับ นี่ฮะ ก็ใช้เวลา หลายเดือนนะครับใช้เวลาหลายเดือนอยู่ในการฟื้นต้นปรับปรุงนะครับให้ได้ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็น ใบชุดที่2นะครับหลังจากที่ผมเนี่ยปรับปรุงแก้ไขนะครับโดยเอาจุลธาตุเข้ามาเกี่ยวนะครับจุลธาตุนะครับ จุลธาตุก็ราคาไม่แพงครับเราสามารถที่จะใช้ได้นะครับซึ่งนะครับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ของไทยเนี่ย เขาให้เราใช้จุลธาตุนะครับธาตุรองได้นะครับแต่ ไม่ให้เราใช้ธาตุหลักเฉยๆนะครับ NPK เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ยาเคมียาฆ่าเชื้อราต่างๆนะครับ นี่ครับเราจะเห็นได้ว่าการเจริญเติบโตค่อนข้างดีนะครับการเจริญของยอดตอนนี้ก็สูง3 เมตรโดยประมาณฮะ3 เมตรโดยประมาณเนื่องจากสูงกว่าเสา2 เมตร 50ที่ผมฝังทำเสาพริกไทยแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่าใบเดิมเนี่ยก็จะมีอาการเป็นจุดบ้างเป็นรอยบ้างนะครับแต่พอได้ ใบชุดใหม่ก็สะอาดนะครับก็สะอาดก็อาจจะมีการกัดกินของแมลงบางส่วนนะครับเห็นไหมฮะเนื่องจากผมใช้สมุนไพรในการดูแลเป็นหลักแล้วก็กระตุ้นภูมิคุ้มกันด้วยจุลินทรีย์นะครับก็จะ ทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้นะครับรู้จักนะครับเกี่ยวกับแมลงในพื้นที่นะครับโรคพืชต่างๆทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ สร้างภูมิคุ้มกันของเขาเองได้นะฮะนี่ครับ เดี๋ยวยังไงผมค่อยสรุปอีกครั้งนะครับว่าผมใช้อะไรไปปริมาณเท่าไหร่นะครับค่อยแบ่งปันกันนะครับแบ่งปันข้อมูลกันทำให้เราเนี่ยประหยัดต้นทุนแล้วก็ทำเกษตรที่ดีแล้วก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็เข้าใจเรียนรู้นะครับเรื่องธาตุกันไปนะฮะซึ่งผมเป็นคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องธาตุนะครับเรื่องการปรับปรุงการใช้จุลธาตุนะครับเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็เป้าหมายสูงสุดคือความปลอดภัยนะครับ ตอนเช้าก็บรรยากาศดีอะ <coughs> วันนี้ก็มาฉีดนะครับไคโตซานที่หมักจากเปลือกกุ้งนะครับผมหมักเองนะฮะ ทุกครั้งเวลาฝนตกบ่อยๆผมจะเน้นไปทางไคโตซานนะครับ เพื่อจะให้เขาสร้างภูมิคุ้มกันนะฮะแล้วก็พวกน้ำหมักสมุนไพรจุลินทรีย์ต่างๆนี่ก็ใช้ปะปนผสมกันไปสลับรอบกันไปฮะ นี่ครับ ก็จะมีร่องรอยบางครั้งก็จะมีเพลี้ยอย่างเงี้ยครับนี่ ครับ ก็ปล่อยเขาฮะปล่อยเขาถ้าไม่เยอะปล่อยเขาไปนะครับ ลักษณะสีนะครับเห็นไหมก็จะมีใยแมลงมุมเห็นไหมฮะ อาจจะมองผ่านกล้องไม่ค่อยชัดนี่ครับตรงนี้ครับ ก็คือทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราฉีดพ่นเนี่ยมันเป็นความปลอดภัยนะครับไม่ทำลายสัตว์ที่เป็นประโยชน์นะครับ นี่ก็จะเป็น โคนต้นครับ โคนต้น ก็กำไม่รอบแล้วครับตอนนี้แล้วก็สีค่อนข้างสวยครับแคลเซียมโบรอนนี้ถึงครับ สีสะอาดเนี่ยแคลเซียมโบรอนนะครับ โอเคยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับทุเรียนต้นนี้ก็จะปลูกด้วยระบบ ตัดรากแก้วแผ่รากข้างแล้วก็คลุมผ้าวัชพืชตั้งแต่เริ่มปลูกครับตอนนี้ก็ยังอยู่เลยนะครับก็ไปขนาดประมาณ80x 80นะครับ หลายๆท่านอาจจะกลัวนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยในพื้นที่ในพื้นดินของผมผมว่าค่อนข้างที่จะ ใช้ได้ดีนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ